สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2568 นะครับเราก็ มาติดตามผลนะครับแล้วก็อัปเดตคาดการณ์ กันประจำช่วงเย็นถึงค่ำของวันนี้นะครับว่าสภาพอากาศในประเทศไทยของบ้านเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเราก็ติดตามผลเส้นทางของพายุมิแทกลูกนี้ นะครับพายุมิแทกก็ล่าสุดในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้นะครับเขาได้ขึ้นฝั่ง ทางช่วงจีนทางตอนใต้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ กำลังที่จะอ่อนกำลังลงนะครับ ซึ่งจากการอัปเดตล่าสุดเนี่ยก็จะมีกำลังแรงอยู่ ประมาณวัน2วันนะครับแล้วก็จะเคลื่อนตัว ลัดเลาะแถวๆตามแนวชายใกล้ๆกับแนวชายฝั่ง ของทางช่วงประเทศจีนนะครับแล้วก็ จะมาคาดการณ์ว่า สลายตัวนะครับ ประมาณช่วงของวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนหลังจากที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ นะครับก็จะมาสลายตัว แถวทางช่วงจีนตอนใต้เนี่ยนะครับ ใกล้ๆกับบริเวณชายฝั่งของบริเวณทางอ่าวตังเกีย นะครับแถวทางช่วงใกล้ๆกับทางเวียดนาม ในขณะที่ช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าว นะครับแนวของร่องมรสุมเนี่ย ก็พาดผ่านอยู่ทางบริเวณตอนบน ของประเทศไทยบ้านเรานะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับจากที่เราได้คาดการคาดคะเนกันไว้ ประมาณ2สัปดาห์นะครับประมาณ 14-15 วัน นะครับล่าสุดนะครับมันเหลือเวลาอีกไม่เกิน 3-4 วันข้างหน้านี้มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับพายุลูกนี้นะครับ ลากาซ่านะครับลากาซ่าลูกนี้นะครับมันจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ นะครับภายในอีก 2-3 วันข้างหน้านี้เอง นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากในภาพนี้นะครับก็ประมาณ วันอังคารที่ 23 กันยายน ก็คือเหลือเวลาเตรียมตัวอีกประมาณ 1 2 3 4 วัน นะครับอีก 4 วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ พายุลากาซ่าเนี่ยมันก็จะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้นะครับ แล้วก็ถ้าดูจากรูปทรงแล้วก็รูปการขณะนี้นะครับเป็นโซนร้อนกำลังแรงแล้ว นะครับมันอยู่ในทะเล ก็กำลังจะพัฒนาตัวเป็นไต้ฝุ่นแล้วนะครับ คาดการณ์ว่าในระหว่างทางที่กำลังเคลื่อนตัวมา พาดผ่านแถวทาง หัวเกาะของทางช่วงประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนบนนะครับลงทะเลจีนใต้เนี่ย ก็น่าจะลงทะเลจีนใต้ในระดับไต้ฝุ่นต่อไป นะครับแล้วก็เส้นทางนี้ก็ยังคงมีให้พี่น้องชาวไทยเราต้องจับตาแล้วก็เสียวๆกัน นะครับสำหรับเส้นทางของพายุลากาซาลูกนี้ นะครับมีแนวโน้มที่ลัดเลาะตามแนวชายฝั่งของทางจีน นะครับแต่เขามาด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรง ก็ส่งผลทำให้เมื่ออ่อนกำลังลงแล้วก็สลายตัว ปริมาณความชื้นจะค่อนข้างมากกว่าพายุมิแทกนะครับลูกปัจจุบันก็คือลูกของ ช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ที่กำลังขึ้นฝั่ง ทางจีนนะครับ สำหรับพายุลูกที่2ก็คือลากาซาลูกนี้นะครับเขาก็จะเคลื่อนตัวมาแล้วก็ จะเริ่มส่งผลกระทบกับไทยนะครับประมาณช่วงตั้งแต่วันที่ 26-27 กันยายนต่อไปนะครับก็คือจะส่งผลกระทบทางอ้อมๆนะครับจากการอัปเดตล่าสุดนะครับซึ่งพายุลูกนี้ต้องเน้นย้ำ นะครับเขามีเส้นทางชี้ว่าไม่ให้เข้าไทย นะครับแต่ว่ามีผลกระทบทางอ้อมๆต่อไป นะครับแต่ก็ถ้าหากว่าเราดูจากในภาพนี้ มันมี บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับความกดอากาศสูงก็เริ่มกดพายุแล้ว นะครับก็อาจจะทำให้พายุ เคลื่อนตัวต่ำลงหรือเปล่า หรือว่าเส้นทางอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้ก็ยังคงค่อนข้างน่าจับตา เพราะถ้าหากว่าเราดูจากริมของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่กำลังแผ่มาจากจีน หรือท่านผู้ชมบางท่านนะครับที่เป็นผู้สูงวัย ผู้สูงอายุสายตาไม่ค่อยดีนะครับก็สังเกต สเกลสีก็ได้นะครับสเกลสีน้ำตาลเนี่ย ก็หมายถึงว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยมันเริ่มแผ่ลงมานะครับแล้วก็ตรงไหนที่เป็นสเกลสีเขียวๆฟ้าๆก็หมายถึงว่าเป็นความ อากาศที่ค่อนข้างร้อนชื้นสักหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับความเย็นเป็นเฉดสีน้ำตาลเนี่ยมันจะเริ่ม ค่อยๆเนี่ยนะครับดันลงมาจากจีน นะครับก็จะทำให้พายุมันชอบความร้อนชื้น นะครับเนี่ยนะครับพอมันดันลงมาเนี่ย ก็อาจจะกดพายุ ให้ต่ำลงหรือว่าพายุเนี่ยนะครับมันจะอ่อนกำลังลงแล้วมันก็จะสลายตัวอย่างไว นะครับเมื่อสลายตัวเนี่ยมันก็ ถ้าเราดูจากในรูปทรงเนี่ยนะครับ มันจะมาสลายแถวทางช่วงอ่าวตังเกียแถวทางเวียดนาม นะครับก็ทำให้ปริมาณความชื้นเนี่ยกระจายตัวมา พัดผ่านเข้าตามแนวร่องมรสุมตามกระแสของลมที่พัดพามานะครับแน่นอนว่าในประเทศไทยของบ้านเราก็ไม่เหลือ จะทำให้ทางช่วงประเทศไทยทางตอนบนเนี่ยนะครับจะมีปริมาณของฝนตกหนัก ถึงหนักมากนะครับในบางแห่ง ซึ่งในช่วงนี้ก็มีปริมาณของฝนเนี่ยตกแช่กัน อยู่แล้วนะครับตกแช่กันอยู่แล้ว บางพื้นที่นี่น้ำท่วมกันแล้วก็มี นะครับแต่มันจะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นอีกนะครับ อันนี้พายุล่าสุดเนี่ยพายุมีแทกนะครับมันยังไม่ได้มาสลายตัวนะครับมันเพิ่งขึ้นจีนนะครับมันจะสลายตัวประมาณ ช่วงวันที่ 21 22 นะครับ นี่แค่พายุมีแทกนะครับแล้วก็หลากอาซากำลังตามมาอีกช่วง26 27นะครับก็เตรียมตัวรับมือแล้วก็ต้องขอเน้นย้ำนะครับแล้วก็แจ้งเตือนว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่พายุสลายตัวอย่างเดียวมันมีจากปัจจัยสาเหตุหลายๆอย่างเข้ามาร่วมนะครับโดยเฉพาะหลักๆก็จะเป็นมรสุม ที่มีกำลังแรงในช่วงนี้ผลกระทบก็คือแรงของพายุแหละครับเหนี่ยวทำให้ มรสุมนั้นมีกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยแล้วก็2แนวร่องมรสุมที่เกิดขึ้นจากแนวปะทะอากาศ นะครับแล้วก็การ สลายตัวของพายุส่งผลกระทบทางอ้อมมากับลม นะครับมากับกระแสของลมไม่ว่าจะเป็นระดับบน ระดับกลางหรือระดับพื้นผิว นะครับมันก็จะเป็นผลพวงตามๆกันมาทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นผลกระทบรวมๆทำให้ในไทยของบ้านเรา จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มีฝนเกิดขึ้นแล้วก็กำลังจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดนะครับเรื่องของพายุมิแทกนะครับเมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 18 กันยายนนะครับ 2568 พายุดีเปรสชัน บริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนมิแทกนะครับแล้วก็โดยเมื่อเวลาตี 4นะครับเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้ที่ผ่านมาก็มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 21.8 องศาเหนือลองติจูด 116.3 องศาตะวันออกความเร็วสูงสุดของลมใกล้กับจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางด้านตะวันออกของทางประเทศจีนได้นะครับทางประเทศจีนทางตอนใต้นะครับในวันที่ 19 กันยายน 2568 โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปในพื้นที่บริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าวนะครับ จากอิทธิพลดังกล่าวส่งผลทำให้แนวร่องมรสุมเนี่ยเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านทางช่วงภาคเหนือตอนล่าง ทางภาคกลางตอนบนแล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากในระยะนี้นะครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณแฟนข่าว FC ของแอดมินรุต สิทธิคนจนกันทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกันนะครับรายงานสภาพอากาศที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแอดมินนะครับวันนี้แล้วก็ในช่วงนี้เป็นเช่นไรกันบ้างสบายดีกันหรือเปล่า นะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนรายงานสภาพอากาศกันได้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแอดมินขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับในส่วนของคาดการณ์ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 19 กันยายน 2568 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยยังคงมี ปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งและก็ฝนตกหนักมากในภาคตะวันออก โดยเฉพาะบริเวณทางจังหวัดตากจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเลยจังหวัดชัยภูมิจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดจันทบุรีและบริเวณทางจังหวัดตราด ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและก็ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะ พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่ม เนื่องจากร่องมรสุมพัดผ่านทางช่วงภาคกลางและทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง สำหรับบริเวณทางทะเลอันดามันทางตอนบนและทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยอันหนึ่งพายุโซนร้อนมิแทกได้บริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มนะครับที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางมณฑลกวางตุ้ง ของทางช่วงประเทศจีนในวันนี้ 19 กันยายน 2568 โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปในพื้นที่บริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าวนะครับ จากนั้นเรามาดูคาดการณ์นะครับรายภาคนะครับภาคเหนือคาดการณ์ว่ามีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ70ของพื้นที่ใช่ครับร้อยละ70ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง นะครับบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เตรียมรับมือนะครับภาคเหนือร้อยละ70นะครับฝนตกหนักนะครับแม่ฮ่องสอน ทางจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำปางจังหวัดลำพูน จังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลกและก็ทางจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมจะค่อนข้างแปรปรวนความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นทางภาคอีสานนะครับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดการมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดเลยนะครับทางจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ทางจังหวัดศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคกลางนะครับ คาดการณ์ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่อีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ บริเวณทางจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดชัยนาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดราชบุรี แล้วก็ทางจังหวัดนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับ คาดการณ์มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และทางช่วงบริเวณจังหวัดตราดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร และทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ทางฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดระนอง แล้วก็ทางจังหวัดพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ทางจังหวัดภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ครับแล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นนะครับเรามาเช็คเส้นทางฝนกันนะครับปริมาณของฝนสดจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเริ่มกันจาก ทางช่วงภาคเหนือนะครับทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้ก็มีตกหนักกระจายตัวนะครับมันมีตกหนักมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือช่วงนี้ตกตลอดเกือบ 24 ชั่วโมงนะครับตกหยุดๆนะครับอาจจะไม่ซ้ำพื้นที่แต่ก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยนะครับแล้วก็ย้ำๆที่ในพื้นที่เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับ ก็คือในพื้นที่ที่มีฝนก็มีฝนอยู่อย่างนั้นนะครับแถวทางช่วงโป่งนกแถวทางช่วงวังเหนือวังใหม่เนี่ยนะครับก็มีฝน แล้วก็ทางช่วงพญาเมงลายทางเทิงนี่ก็มี ครึ้มๆมานะครับครึ้มๆมาแล้ว ใกล้ๆกับทางผาหลักแถวปงแถวทางศพขุน แถวทางงาวแถวทางร้องกวางบ้านน้ำพุ จังหวัดแพร่ทางช่วงเด่นไทยทางรองนะครับทางช่วงเด่นชัย ท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทางสวนป่าศรีสัชนาลัยทางวังชิ้น บ้านวังยาวนะครับทางจังหวัดลำปางตกหนักนะครับ แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับจังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงใหม่ สะเมิงนะครับทางช่วงขุนยวม ทางแม่เสลียงนะครับแล้วก็ทางบ้านเลโคทางช่วงอมก๋อย ทางดอยเต่านะครับทางดอยเต่า ทางหงมาค่าทางทุ่งเก้าหาง นะครับทางสามเงา แล้วก็ทางช่วงสวรรคโลกทางศรีสำโรง ทางช่วงบ้านห้วยดังจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ทางช่วงบ้านใหม่ ทางช่วงนครไทยนะครับทางช่วง อำเภอลมสักอำเภอลมเก่านะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ ทางชนแดนนะครับทางจังหวัดพิจิตรทางเนินมะปาง แล้วก็ทางช่วงซับเจริญจากนั้นนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันหลายพื้นที่นะครับทางช่วงจังหวัดเลย ทางน้ำโสมทางนนวารีนะครับนนวารี ก็กำลังมีกลุ่มฝนเข้านะครับทางจังหวัดอุดรธานี แถวทางช่วงบ้านโพนทันนะครับแล้วก็ ทางช่วงจังหวัดหนองบัวลำพูทางตอนบนๆนะครับ ทางช่วงบ้านเชียง ทางบ้านทุ่งนะครับทางบ้านโพนค้อง ทางบ้านปะโคนะครับแถวหนองสองห้องนะครับ แถวอำเภอวานรนิวาสนะครับอำเภอวานรนิวาสแถวทางช่วงบ้านดงเย็น นะครับแล้วก็ทางช่วงบ้านคำบงทางภูเงิน ทางบ้านหัวนาคำนะครับทางโพนสูงทางบ้านชัยวานทางเขาวัวนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีกลุ่มฝนหลายพื้นที่นะครับแล้วก็แถวทางช่วงอำเภอเรนูนคร ทางช่วงดงน้อยทางดงหลวงทางคำปาหลาย ทางดอนม่วยนะครับทางกุดแข ทางช่วงบ้านคงมันแล้วก็นิคมคำสร้อย นะครับมันเป็นกลุ่มฝนกระจายกระจายนะครับเดี๋ยวเคลื่อนตัวผ่าน เดี๋ยวมานะครับตลอดทั้งวันนะครับช่วงนี้ต้องทำใจนะครับทางบ้านคอนสาย ตระการพืชผลนะครับทางบ้านสีคูนทางศรีสวัสดิ์ แล้วก็ทางบ้านทุ่งใต้นะครับทางท่าวาลี ทางช่วงบ้านขี้เหล็กนะครับแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานี ทางช่วงบ้านกุดทั่วศรีเมืองใหม่นะครับแล้วก็ทางช่วงบะไห้ ทางช่วงท่าวาลีทางเครื่องในทางยางชุมน้อยนะครับ แล้วก็มหาชนะชัยทางดอนเจริญ บ้านดอนเจริญนะครับแล้วก็ยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับทาง กันทรลมแถวทางสำโรงทางโนนคูนนะครับแล้วก็ มีแถวทางไผ่บึงศรีรัตนะนะครับทางช่วงน้ำเกี้ยงวังหิน พายุนะครับทางสังขะกาบเชิงบ้านไทร นะครับทางบ้านไทรทางปราสาททางบ้านเดือพัฒนา แล้วก็กำลังเคลื่อนตัวไปทางจังหวัดสุรินทร์ทางศรีขอรภูมิอำเภออาวุธนะครับแถวทางตาแพ้ว พระพาชัยนะครับแล้วก็ทางช่วงอำเภอบ้านกวดไพวันน้อยนะครับทางอำเภอละหานทราย มีป่าปลายบ้างทางอำเภอปะคำโนนดินแดงเสิงสางนะครับแล้วก็ทางช่วงอำเภอนางรองทางตะโก ทางช่วงนาใหม่นะครับนาใหม่แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์แถวทางช่วงอำเภอหนองหง นะครับอำเภอหนองหงอำเภอหนองกี่ อำเภอลำปลายมาศนะครับ อำเภอพระพชัยนะครับแล้วก็ทางช่วงโคราชนะครับทางช่วงโคราชแต่ก็มีหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ทางช่วงขอนแก่นเนี่ยลงมา ขอนแก่นชัยภูมิลงมาหาทางโคราชก็หลายพื้นที่อยู่นะครับ แล้วก็มหาสารคามทางหัวขั้วเนี่ยนะครับทางกุดลัง แล้วก็ใกล้ๆกับทางช่วงขอนแก่นทางด้านซ้ายนะครับทางช่วงท่านางแมว แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือทางจตุรัสแถวทางบ้านโนนแถวทางกันกงแถวทางบ้านปางแถวบำเหน็จนรงค์นะครับแถว บำเหน็จนรงค์พระทองคำนะครับบุสนวนในทางโนนสูง บึงทับช้างทางด่านขุนทดทางดงกระสังทางดงกระสังนะครับ แล้วก็ทางช่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสูงเนินสีคิ้วนะครับ สูงเนินสีคิ้วแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทางช่วงลำตะคอง ทางเส้นลำตะคองนะครับปากช่องมวกเหล็กไปหาทางสระบุรีลพบุรีนะครับแล้วก็ถึงทางช่วงบางปะอินพระนครศรีอยุธยานะครับก็เรียกได้ว่าตกหนัก ในบางจุดนะครับแล้วก็ในบางจุดก็เป็นครึ้มๆนะครับตลอดเส้นนะครับ แถวนั้นป่าเขาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ลงมาทางสระแก้ว ทางวัฒนานครทางหินโขงทางคลองหาด สอยดาวทุ่งขนานโป่งน้ำร้อนนะครับทางแกลง น้ำเพนนะครับ แล้วก็ทางช่วงแดนชุมพรทางจังหวัดตราดนะครับแล้วก็ใกล้ๆกับทางขลุง แล้วก็ทางช่วงภาคกลางวันนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างน้อยลงนะครับสำหรับทางช่วงภาคกลางตอนล่างกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงคราม ช่วงนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงราชบุรีนะครับฝนค่อนข้างน้อยลงแต่ไม่ได้หมายความว่าหมดไปก็อาจจะมีประปรายบ้างในบางช่วงเวลา แต่มันน้อยลงนะครับ ช่วงนี้มันน้อยลงมันเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเฉยๆ นะครับ เพราะว่าแนวร่องมันถูกกระชากขึ้นไปแล้วนะครับ แนวร่องมันไม่ได้มาพาดผ่านนะครับ แล้วก็จะมีอยู่แถวทาง กาญจนบุรีทางตอนบนๆขึ้นไปทางจังหวัดตากนะครับ แล้วก็ทางช่วงพระนครศรีอยุธยาขึ้นไปก็จะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ แล้วก็บริเวณทางช่วงภาคใต้นะครับ ภาคใต้ก็ช่วงนี้นะครับจะมีทางช่วงประจวบถึงทางสุราษฎร์นะครับ ตกกระจายตัวเป็นช่วงๆไปนะครับ ทับสแกแล้วก็ แถวทางช่วงเกาะสองและน้องในหยานนะครับ ทางท่าชนะคุระบุรีทางตะกั่วป่า ทางพนมแถวทางนาสารทางควนยูงทางคีรีรอบแม่โมกดอนสนดอนสักนะครับ ตกค่อนข้างตกหนัก แล้วก็ทางขนอมหัดในเผาทางสีชนนะครับ สำหรับในส่วนของทางตอนล่างนะครับ ก็มีเป็นบางจุดทางช่วงจังหวัดตรังเนี่ยนะครับ จังหวัดตรังก็มีอยู่ ทุ่งส้มปอยทางทุ่งนาไซงามแล้วก็ทางช่วงลำแคงนะครับ ก็ ในพื้นที่เดิมๆนะครับในพื้นที่เดิมๆ แล้วก็ทางภาคใต้ตอนล่างนะครับ แถวทางปัตตานี นะครับกระจายตัวในบางแห่งทางช่วงบ้านคลอง นะครับ นอกนั้นก็ถือว่าน้อยลงนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้กับอัปเดตนะครับรุตสิทธิคนจน สวัสดีครับ